ไหมเข้าด้วยไหมให้เห็นหน้าไหม
ไม่ค่ะ
อ่ะไม่เห็นเอาแต่เสียงเนาะ
ไม่เอาไม่เอาหน้า
ไม่เอาหน้าเอาแต่เสียงเนาะ
เอาแต่เสียงค่ะ
อันนี้เจ้ามาเจอ FC เจ้าของเรื่องราว
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า นะไม่เอาหน้าตัวเองใช่ไหม
ไม่ไม่เอาหน้าหนูอะค่ะ
อ่ะลองเล่าสิเรื่องไหนเนี่ยกี่ปีแล้วเนี่ยลืมแล้วมั้งเนี่ย
อืมปีที่แล้วนี่เองแม่เพิ่งจะเสีย
ใช่ไหม อ่า
แล้วก็แบบ เอ่อนะ เอาไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นเอ่อ
ที่ทะเลาะกัน
ใช่ แล้วเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่นาอะไรเงี้ยให้กับ
น้อง
ให้พี่ให้น้องให้ทุกคน
ไม่มีเรา
แต่ไม่ให้หนูแม้แต่วันที่เผาแม่หนูส่งเงินให้ใช่ไหมแม่ก็ เอ่อพี่สาวก็ไม่เอาชื่อหนูเข้าไปแบบว่า เออมีส่วนในเงินธกสหรืออะไรแต่
อ่าที่ทำประกันแต่หนูเป็นคนจ่ายเออเรื่องนี้
หนูเป็นคนจ่าย
อย่าอย่าทำทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยพี่
อ่าฮะ
เจ็บไม่มีลืม แต่ว่าด้วยความว่า ถ้าหนูอภัยให้ใจหนูจะสงบ
ถูก
หนูก็เลยอภัยให้เขา
ทำถูกแล้ว
หนูก็เลยแบบ เออ จะเลิกโกรธเลิกเกลียด อุ้ยหลานใคร ดูดูหลานก่อน อุ้ยหลานใครดูหลานก่อน
เย็บ
อุ้ยดูหลานก่อน
โอ้ยสองคนเอาไว้
สองเลย ได้ไหมนั่นน่ะ
พอกันมาแล้วโอ้ยจะยายวิ่งตามพวกเอวลงนั่นน่ะน็อกอยู่นี่นะเอวไม่ดี
แหละ ก็ก็เจ็บเนาะแต่หนูก็แบบคิดว่าพยายามอภัยให้เขา
ดีแล้ว
เออ แล้วเขาก็พูดดี
อืม
เออ พูดดี แต่ถามว่าหนูด่าเขาไหมหนูด่า หนูด่าพี่สาว แต่เขาบอกว่ากูไม่เถียงหรอก เพราะว่าปล่อยมึงด่าไปเดี๋ยวมึงหายโมโหมึงก็ เดี๋ยวมึงก็ใจดี
นั่น
เออ ก็จริง เขาไม่เถียง เขาไม่อะไรเลย แต่ว่า
เขายอมรับอืม
ใช่เขาเขาก็ยอมรับกันทุกคนว่าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แต่ทีนี้คือเขาไม่เถียงไงพอหนูด่าระเบิดไปจบ
อืม
แล้วทีนี้ก็ เออ ถ้าใจหนูไม่สงบ คิดว่าถ้าอภัยได้ก็อภัยซะ ยังไงก็พี่น้องเนาะ
หนึ่งยังไงก็พี่น้องสองอายุเรายังน้อยหาเก็บใหม่ทัน
ไม่น้อยนะ
เออ
ก็เยอะอยู่นะ
<laughs> ยังไหวอยู่ไงพูดเอาความสบายใจไงยังไหวอยู่ไง
ก็ ก็ไม่เยอะไม่น้อยเนาะเออ
อืม ใช่มันก็เสียใจทุกคนแหละ
เสียใจนะพี่
แต่บอกตรงว่าเมียฝรั่งทุกคนไม่มีใครไปฟ้องพี่ฟ้องน้องกันสักคนหรอกส่วนมากก็จะปล่อยวางแล้วถอยมา
อุยแต่หนูหมดเยอะนะ
ตั้งหลักใหม่อือหือ
ไม่ว่าจะทำบ้านไม่ว่าจะซื้อที่ไร่ที่นา ส่งเสียเลี้ยงดูลูกพี่สาว
อืม
ลูกน้องสาว ออกรถออกเรือให้พี่ชายคือมันเยอะนะพี่
อือหือ ใช่
มันเยอะหนูหมดเยอะ เอาง่ายๆเลยเหลือแต่หอยก็ลอยยิ้ม
อืม
ยิ้มแห้งๆ <laughs> ยิ้มก็ยิ้มแห้งๆด้วยนะเออ
แต่ก็ยิ้มได้แล้วโอเคตอนนี้นะ
ใช่ใช่ ใช่
นี่แหละชีวิตเมียฝรั่งเพราะความใจดีแล้วเขาพูดหน้าตาเฉยแล้วใจดีแล้วกลับไปให้เขาอีกไหม
ให้นิดหน่อย
เลิกให้ได้แล้วเออนะเห็นไหมนะเขายังบอกว่าใจดีเดี๋ยวก็ใจดีหายโกรธ
ยัง หายหายโกรธก็ยังไปให้นิดหน่อย เขาพูดดีก็ให้อีกนิดหน่อย
นาน นานสรุป
ก็สรุปก็ทำงานทำความสะอาดล้างส้วมไป
เออภูมิใจ
ในฐานะที่ล้างส้วมจนเป็นกระดูกทับเส้น
นานลูกเดียวกัน
เขายังด่า เขายังด่าอีกะลีกะลีบ้านพ่อบ้านแม่เหรอมีสลือกูล้างส้วม
กูล้างส้วมอยู่
<laughs> กูล้างส้วมอยู่เบลเยียมจนเป็นกระดูกทับเส้นนี่
ด่ากะหรี่อย่ามาขอเงินกะหรี่ใช้นะ
โอ้โห
ต้องบอกอย่างนี้
มีชีวิตดีได้เพราะกะหรี่ตัวนี้ค่ะ
เออ ต้องบอกอย่างนั้นนะ
จริงๆ
เออบังอาจนะคำนี้บอกเลยเดือดเลยกะหรี่ก็ซื้อข้าวให้พ่อแม่กินต้องบอกอย่างนี้
เออ มันมันมันไม่ใช่อย่างนั้นพี่คือว่าที่เขาด่าหนูกะหรี่นี่คือยอมรับว่าครั้งแรกที่หนูมาเบลเยียม
นะ เออ
คือผัวผัวจุดเริ่มต้นผัวคนแรกหลอกหนูมา
จุดเริ่มต้นอืม อ่า
เขาหลอกหนูมา และทีนี้ว่ามาเซ่ส่งอาทิตย์ใช่ไหม
ที่เอาไป
เอาไปขายพี่
นกโอ
ตรงๆเอาหนูไปขายพี่
้ เคสนี้เหรอ
ใช่ เอาหนูไปขายพี่
เคสนี้เหรอที่เลาะตู้เยอรมันน่ะ
ถูก
โอ้ยเคสนี้
หนูนี่แหละพี่ เอาหนูนี่แหละ เอาเอาไปขาย แต่หนูไม่ได้ทำนาน หนูทำแค่ปีเดียว แล้วทีนี้
โอ
หนูหาเรื่องเลิกจนหนู
้ยเจ้าไปย้อนฟังวิดีโอนะเคสเนี้ย
จนหนู จนหนูแบบว่า บอกตำรวจ หนูถึงได้เลิกกับเขาได้พอหนูเลิกกับเขามา
อือฮะ
เดือนนึง หนูไปคบกับตำรวจใช่ไหม
อู้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอหนู
ไอ้นั่นก็เลยยอมเลิก แล้วก็มายอมเลิก แล้วทีนี้ ตั้งแต่นั้นหนูก็ไม่ได้ขายอีกเลยพอหนูมาเจอสามีคนนี้
ใช่ สามีก็ทำงาน
ใช่ทำงานเขาก็ไม่ชอบที่หนูจะทำแบบนั้นอีก
อือฮึ
หนูได้เงินเยอะจริง แต่เขาไม่ชอบ
ตอนได้เงินเยอะได้เก็บบ้างไหมอ่ะ
ให้พี่ให้น้องอ่ะซื้อซื้อรถตู้ป้ายแดงสี่คันแท็กซี่เจ็ดคัน
อ่า อืม
เก๋งป้ายแดงคัน
โอ้ยตายแล้วค่อยมาเจอเคสที่
เออซื้อนาไป ซื้อนาเกือบสี่สิบไร่ค่ะ
เขียนเกล้าเข้าไปสู่กันฟังที่แต่ง
เสร็จ บ้านซื้อ
กับแมงดาเอามาขายเลาะฮอลแลนด์เลาะเยอรมันตู้อ่ะ
บ้าน บ้านยัง บ้านยังใหญ่เลย
โหวิดีโอนี้นะ
เออ บ้านหลังใหญ่เบ้อเร่อสองชั้น สรุปหนูไม่มีอะไรเหลือหนูเหลือแต่หอยกับรอยยิ้ม
อืมใช่
<laughs> ยิ้มแห้งๆด้วย <laughs> ไม่ไม่เป็นไรหาใหม่
ใช่เดี๋ยวนี้มีความสุขแล้ว
ก็สุกๆดิบๆตามภาษา
เรื่องธรรมชาติของชีวิต
ความตามภาษาก็ทำงานทำความสะอาด นั่นแหละ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าหนูจะมาเจอพี่เนาะ
โอ้ โอ้
ใช่แต่แต่ว่ามันเป็นเรื่องตั้งนานมาแล้วไง
นะ ผ่านมาแล้วนะทุกคน
ทุกคนทุกคนก็ต้องเคยผ่านเรื่องขายมาใช่ไหมหนูก็
ใช่ ประสบการณ์
หนูไม่เคยขายเมืองไทยหรอก แต่หนูโดนหลอกมาแล้วถูกมาขายที่นี่
โดนฝรั่งใช่ โดนผัวเอามา
อย่าคิดว่าฝรั่งดีทุกคน
อืม ถูก
ฝรั่งเหี้ยก็มีเยอะ
ส่วนใช่
มันมันจะไม่เห็นหรอกใหม่ๆ มันจะเปย์เรา
เออ
ใหม่ๆอู้ขอแต่งงาน ให้ให้เงิน
เออ
แม่จะเอาเท่าไหร่ ให้เงินแต่งงาน แต่หารู้ไหมเขาเอาลูกมาแบบไหนไม่รู้เรื่องเลยเห็นลูกส่งเงินไปเยอะๆ
เออ
แม่เนี่ยหนูส่งให้ทีเป็นแสนนะ หนูส่งให้ต่ำๆสี่ห้าหมื่นละพี่ ตอนนั้นมันหาเงินได้เยอะไง
<laughs> กะหรี่กะหรี่ไม่เสียหายหรอกจ้าใช่ โอ้โห อย่าเลยนะ
ไม่ไม่เสียหายแต่เขาด่าไงถึงจะเลิกมาแล้วเป็นเอ่อเกือบยี่สิบปียี่สิบ
อือฮะ
ยี่สิบกว่าปีได้ละเลิกมานะ
อืม
เขาก็ยังด่าคำเดิมพี่ ขนาดเราเลิกมานานแล้วนะ
พี่น้องที่ใช้เงินเราเนี่ยนะ
อู้ใครๆเขาก็ด่าคำเนี้ย ก็เลยแบบอืม
โอ้โหเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเราจะเอาจากกิน ปากเลยนะ
จริงๆพี่จริงๆแต่แต่เดี๋ยวตอนเนี้ยคือแบบเราใจสงบขึ้น
ดีแล้ว
เขาก็อภัยให้เขาเขาก็ไม่ด่าแล้ว
อืม
เออ
แต่อย่าไปใจดีอีกพอแล้ว
อ่าตอนนี้คิดคิดได้กว่าเก่าคือให้ให้ได้แต่เราอย่าให้
ไม่เดือดร้อนไม่ทำให้เราเดือดร้อน
อย่าไปให้เยอะคือให้แค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆใช่ไหม
เรามีสติมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ใช่เราก็แบบให้แค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆอย่าไปแบบเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนคือพี่น้องอยากได้อะไรซื้อไร่ซื้อนาให้ทุ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บพี่อยากได้เหรอนาสิบเอ็ดไร่อ่ะโอเคหนูซื้อให้เออ
อืม
พี่อยากได้รถเหรอไม่มีเอ่องานใช่ไหมหนูซื้อให้เอาป้ายแดงป้ายแดงทั้งนั้นเลย
อืม
อืมสมัยก่อนเงินเยอะไง
เนี่ยหาเงินได้ง่าย
ใช่ เออสมัยนี้นี่มาเห็นไหมเนี่ยมาเก็บปูมาเก็บหอยกิน <laughs> นี่โชว์หน่อยมาเก็บปูมาเก็บหอย
เออนี่ นะตอนน้ำแห้งเดี๋ยวนี้ดูดีไหนบ้า หอยแครง วันนี้ลูกเขยไม่ลงไปให้เลยมาสาย
มาช้า
ไม่ อืมต้องมาแต่เช้านะนี่ครับปู
ปู
เออ
ปู
อืมดีแล้วล่ะอืมจริงๆการสบายใจก็ต้องเป็นเราที่จะย้อนมาดูแลใจกายตัวเอง
ใช่ถ้าถ้าใจเราสงบ
อืมถ้าเรา
ก็อะไรก็ทำร้ายเราไม่ได้ละ
ถูกเพราะว่านะ
ตอนนี้หนูหนูอภัยทุกอย่างหนูก็เลยแบบใจหนูสงบละ
ดีแล้วอุ้ยบุญวาสนา
ก็คือว่า
นำพามาให้เจอกันมาคุยในออนไลน์ เรื่องราว
เนาะ
เออ
คือแบบมันเจ็บมันจุกแล้วพี่บอกว่ามีภาคต่อไหมหนูไม่เขียนต่อเพราะอะไรมันเจ็บ
อืมเข้าใจ
หนูทำใจไม่ได้ไงมันเจ็บไง
ดีแล้วล่ะอือ
ก็เลยแบบว่า ไม่ดีกว่าหนูแบบมันเจ็บ เจ็บจริงๆ
ดีแล้วล่ะอือหือ
อืม
เททิประสบการณ์เนาะเราเก่ง
ใช่
บอกเลยว่าเราคือคนเก่งผ่านมาได้
ต้องต้อง ต้องเก่งขนาดไหนต้องแข็งขนาดไหนถึงจะผ่านจุดนี้มาได้
เนี่ย เนี่ยแล้วผ่านเรื่องการสู้ตรงนี้กับผัวฝรั่งเนี่ยหนักแล้ว
หนัก
แล้วไปเจอหนักตอนพ่อแม่พี่น้องนี่อีกนะ
ถูกถูกกว่าหนูจะออกจากตรงนั้นได้นะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
นี่สุดนะ อือหือ
โอ้โหถ้าจะเล่าให้เป็นตอนตอนฉากๆนะหนูว่าไปสร้างหนังได้เลยนะ
ใช่
เออกว่าจะหนีจากแมงดาตัวนั้นได้นะอืมไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ตอนนี้เราก็ผ่านมาแล้วไงเออเจอ
ยาวเลยอ่ะ อือฮะ นะ หมดเวรหมดกรรม
ใช่เจอสามีคนปัจจุบันเขาก็ดีเขาขยันทำงาน นั่นแหละ
ชีวิตเอาจริงๆนะผัวเมียเนี่ยไม่จำเป็นต้องร่ำรวยหรอกเพราะว่าฝรั่งเราดูแลเราได้อยู่แล้วถ้า
ใช่
คนไทยเราหนักปัญหาคือครอบครัว
ใช่
ถ้าเราไม่เฉลี่ยเงินไปหาครอบครัวเราทำงานแล้วเราอยู่กับสามีเที่ยวกินอยู่ได้อย่างสบายเลยใช่ไหม
ใช่
อืมนี่คือความจริง
เพิ่งกลับมาจากเมืองไทยพาลูกไปเพิ่งกลับมาได้อาทิตย์กว่า
อืม อันนี้เด็กเด็กไม่มาด้วยลูก
มาค่ะลูกขึ้นไปบนรถ
อ่า
เขาโตแล้วสิบห้าขวบตัวเท่าป๊าป๊าเนี่ยแหละ
เนี่ย โอเค
ตัวใหญ่ ตัวสูง
เริ่มจะห่างก็เหมือนสิบสองฝรั่งน้อยเนี่ยเริ่มจะแข็งแล้ว
ไหน
กำลังวัยรุ่น
ไม่เห็นเลย
ผอมๆสูงๆอืม
ไหนคนไหน
ไปไหนแล้วลูกหัวฟูๆอ่า
หัวฟูฟู ไม่เห็นเลย
ไม่ยอมตัดผมกำลังยืดไง
ละ
เนาะ
หนูไม่เห็นเลยเห็นแต่ในรูป
ผอมมาก
สิบสองใช่ไหมลูกพี่
อาช่วง สิบสามเดือนนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้สิบสามเต็ม
อืมลูกหนูก็เพิ่งเต็มสิบห้า
เนี่ยเต็มสิบสาม
เพิ่งจะเต็มสิบห้าแต่เจ้านี่ตัวตัวสูงหนูก็ไม่คิดว่าจะเจอพี่เนาะ
ดีใจเนาะได้เจอกัน อือหือ อืม บุญวาสนา
หนูหนูมาทุกปีตรงเนี้ย
ใช่ยายจ๋าก็มาปีที่แล้วมาที่นี่สองครั้ง ก็มากับลูกอย่างนี้เนี่ยอืม
มาตลอดแหละชอบมาตรงเนี้ย
ใช่
เพื่อนอยู่ฮอลแลนด์ก็บอกเขามาที่เนี้ยได้ตกปูใช่ตรงนี้
มันโล่งดี งวดที่แล้วเจอน้องฮอลแลนด์น้องฮอลแลนด์ตอนนั้นก็กำลังเลิกกับสามีเออมีปัญหาเหมือนกันผัวตบตี
มีความสุข เหรอ
เออก็ส่งเรื่องให้ไปคุย
ของของของหนูน่ะ มันแมงดาก็จริงแต่ไม่เคยตี
อ่าปากหวาน
ใช่จะพูดภาษาไทยนี่ถ้าไม่เห็นหน้าจะไม่รู้เลยนึกว่าคนไทย
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเห็นหน้านี่เอาฝรั่งอะไรทำไมพูดไทยชัดจัง
อือหือ
เพราะตอนนั้นเอาหนูตอนหลอกหนูขึ้นมาหนูพูดภาษาอะไรไม่ได้เลยหนูได้แค่ภาษาไทย
อือหือ
ขึ้นไปพัทยาได้ครึ่งชั่วโมง ก็เจอเขาแล้วตอนนั้นสมัยสมัยยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนาะ
อือหือ
ฝรั่งจะลุมแบบโอ้โหสมัยนั้นกระสวยนะสมัยนั้น <laughs> กระสวย
เออใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะเด็กซิงซิงฝรั่งอ่ะผ่านไทยซิงฝรั่งเข้าไปฝรั่งคุบอ่ะอะไรประมาณเนี้ยเออ
ใช่ คุบใช่แย่งกัน
นะ
ใช่สมัยก่อนอ่ะมันก็เลยคิดว่าเออ อีนี่แหละกูน่าจะเอาไปขายดี <laughs> ประมาณนี้
เนาะแล้วพูดไทยได้ด้วยอ่ะ
พูด
แล้วเราพอไปปั๊บเราเจอฝรั่งครัวนี่ถือเราก็ถือว่าเราโชคดีแล้วนะได้มาประเทศนอกอะมา
หนูหนู ไม่ไม่ไม่ใช่หนูไม่ได้อยากมา
ความคิดใช่ไหม
ไม่เคยอยากมาเบลเยียมเลย
อ่า
แต่ด้วยว่าเขาหลอกมาแล้วเราพูดภาษาไม่เป็น
อ่า
ไม่รู้จะกลับยังไง
อ๋อ
แล้วแล้วหนูไปบอกตำรวจว่าเอ่อตอนได้บัตรห้าปีใช่ไหมสมัยนั้นจะเป็นบัตรใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่บัตรกระดาษอย่าบัตรพับ
ใส่กระเป๋าใส่ใช่ใส่กระเป๋าไม่ได้
อย่าเป็น
อย่ามันจะใหญ่ๆเขาก็ว่าเออคุณตำรวจฉันอยากกลับเมืองไทยแล้วฉันไม่อยากอยู่ที่นี่เขาหลอกฉันมา เขาก็ดูดูบัตรเขาบอกว่าเราไม่มีนโยบายที่ว่าส่งคนเบลเยียมกลับเมืองไทยเธอเป็นคนเบลเยียมเธออยากกลับหาเงินไปเองแล้วเธออยากมาเธอก็หาเงินมาเองมันไม่ใช่มันไม่เหมือนสมัยนี้
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ว่า บัตรห้าปีเอ่อถ้าสามีเลิกแบบกระทันหันเธอต้องกลับไทย
สามปี
สมัยก่อนไม่ใช่
อือฮึ
สมัยก่อนคือ
อยู่ได้
แล้วแต่เธอเลย
อืม
นะมัน
เพราะว่าสามปีขอสัญชาติ
มันเรื่องมันยี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะมันนานมาแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
ก่อนมาตั้งแต่เขากำลังจะเปลี่ยนใช้เงินยูโรเนาะ
อืมอืม
เงินฟรังก์อ่ะ
มาปีไหนสองศูนย์
ก็ก่อนก่อนก่อนสองพัน
สองพันโอ้มาก่อนยาย
ใช่มาก่อน
เออยายมาปีพศสอง
ก็ถึงบอกว่าสมัยนั้นฝรั่งเจอหญิงไทยนี่แบบตะครุบกันไง สมัยนั้นคือแบบนานแล้ว
อืม โอ้นะ
ก่อนปีสองพัน ยังใช้เงินฟรังก์แล้วเขากำลังจะเปลี่ยนใช้ยูโร
เนาะ อ้าวยายมาใช้เงินยูโรแล้ว
ยังใช้ฟรังก์อยู่ จะเปลี่ยนใช้เงินยูโรตอนนั้นน่ะ
เนาะ ชีวิตเมียฝรั่งไม่ได้สวยหรูนะลุยสุด
ไม่สวยหรู
ทุกสุดเหนื่อยที่สุดและหมดตัวสุดก็เพราะครอบครัวอันนี้คือของแท้และส่วนมาก
โอเคโอเคต้องไปกันละ
ส่วนมาก โอเค นะคะ
ค่ะขอบคุณมากพี่ดีใจที่ได้เจอ
เนาะ ขอบคุณจ้าเช่นกันเช่นกันเนาะไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะมาเจอกัน
จ้ะ <laughs>